สถานการณ์น้ำเขื่อนน้ำอูน ปัจจุบันมีปริมาณน้ำ สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณน้ำเก็บกัก สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสองศูนย์ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณน้ำใกล้เคียงกัน ปัจจุบันเขื่อนน้ำอูน มีการส่งน้ำและระบายน้ำคลองส่งน้ำฝั่งซ้ายและคลองส่งน้ำฝั่งขวา ตามแผนการส่งน้ำเสริมฝนในพื้นที่ ประมาณ สองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร ในช่วงปลายฤดูฝนก่อนเก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกายน เขื่อนน้ำอูนได้ดำเนินการติดตั้งป้าย ระดับการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วม บริเวณสันเขื่อนน้ำอูนจำนวน สอง จุด จุดที่ หนึ่ง บริเวณประตูทางเข้าโครงการฝั่งซ้าย จุดที่ สอง บริเวณอาคารระบายน้ำล้น สามารถดูระดับการแจ้งเตือนภัยโดยดูที่สีของธง โดยแบ่งเป็น สาม ระดับคือธงเขียว ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติ ธงเหลือง ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ธงแดง ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์วิกฤตเริ่มล้นตลิ่ง ให้อพยพเคลื่อนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูง และระวังภัยอันเกิดจากน้ำ พยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาเดือนตุลาคมเป็นช่วงเปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว ในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนบริเวณประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าเป็นระยะเป็นระยะ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะเริ่มลดลง จะมีฝนในตอนกลางและตอนล่างช่วงภาคใต้ของประเทศ ขอให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด การกำจัดวัชพืช จอกหูหนูยักษ์ เขื่อนน้ำอูน อยู่ระหว่างวางแผนการกำจัดด้วยสารกำจัด และของงบประมาณเพื่อกำจัดด้วยเครื่องจักรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขื่อนน้ำอูนได้ดำเนินการกำจัดวัชพืชในเดือนกันยายนไปแล้ว จำนวน สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ตัน ในส่วนที่เหลือเนื่องจากกระแสลมเปลี่ยนทิศทาง เขื่อนน้ำอูนจะดำเนินการจัดทำทุ่นกันวัชพืช และทำการกำจัดในเขตตอนบนของอ่างเก็บน้ำน้ำอูน เขื่อนน้ำอูนขอความร่วมมือท้องถิ่นชุมชนเกษตรกรในพื้นที่ หากมีคันดินพังทลาย หรือน้ำล้นคันดินตลิ่งคลองระบายน้ำในพื้นที่ จากสิ่งกีดขวางทางน้ำที่ทำความเสียหายต่อคันดิน ขอให้แจ้งชลประทานในพื้นที่หรือแจ้งเขื่อนน้ำอูน โดยตรงได้ทางเบอร์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม